สุดยอดไปเลยเจ้ากาวแท่งนี้คือพระเอกของเราเราจะใช้มันเพื่อแกล้งเอเลียสแผนของเราก็คือทามันกับลูกบิดประตูและพอเอเลียสจับมันเสร็จแน่มันจะทำให้เอเลียสร้องเป็นเสียงควายไปเลย เอาเป็นว่าขอโทษน้องชาย เอเลียส น่าจะไม่อยู่ และนี่ก็คือการดีเลยงั้นก็เริ่มแผนเลย ตะกอนตะกอนมันมาแล้วเงียบไว้เงียบไว้
ทำอะไรเอ่ย ทำไมมึงมาอยู่ที่นี่ มึงหวังแผนที่จะแกล้งกูอีกแล้วใช่ไหม
อะไรของนายเอเลียสจะไม่ได้แกล้งนายเลย
แล้วไอ้ตะกล้องที่ยืนหำโดนี่คือใครกูจะเชื่อมึงดีไหมเนี่ย
เขาก็แค่ถ่ายอะไรเรื่อยเปื่อยนะ
ว่าไม่ใช่หรอกมั้ง
เอาละหลบเอเลียสกูจะออกไปไม่ไหวกับมึงจริงๆเลย
มึงออกไปด้วยบอกตะกล้อง
คือจะบอกว่านายโดนเต็มๆเลย
นี่มันคืออะไร
เออคือแบบว่า มันมันก็แค่กาวนะและมันยังเป็นกาวที่ติดทนนานอีกด้วย
อืม
นายก็คงจะไม่ว่ากันหรอกนะเอเลียสฉันจำเป็นจริงๆนะ
อืมกูไม่ว่ามึงหรอกแต่กูจะฆ่ามึงเดี๋ยวนี้
เอเลียสนายเป็นอะไรของนายเนี่ย
ก็มันเป็นเพราะพวกมึงนั่นแหละไอ้สังคังเอ้ยเอเลียสใจเย็นๆนายไปปฏิบัติธรรมมาแล้วเพื่อนยุบหนอพองหนอเอาล่ะกูจะไม่โกรธมึงหรอกเพราะกูเป็นคนธรรมะ
แน่ใจ
ถ้าโกรธเขาบอกว่าจะเป็นบาปมหันต์เพราะฉะนั้นกูไม่อยากตกนรกเพราะมึงหรอกเว้ยเพราะกูมีแสงแห่งธรรมะสว่างอยู่ในใจเว้ย ยุบหนอพองหนอ ยุบควยแล้วล่ะสัตว์ พวกมึงออกไปเดี๋ยวนี้เลยตอนนี้และตอนนี้
เอเลียสสามารถช่วยนายได้นะ
ออกไปก่อนที่กูจะเอาหำกูฟาดมึงไอ้พวกเวร
ตอนนี้เราโดนไล่ออกมาเราจะไม่เชื่อฟังและกลับเข้าไปเราจะเข้าไปเผื่อว่าจะช่วยอะไรได้ เอเลียสนายมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
ช่วยด้วยครับ ไอ้สัตว์รีบมาช่วยกูเดี๋ยวนี้
เอเลียสจะมีไขควงนายต้องการไหม
มึงจะเอามาทำควยอะไรล่ะช่วยอะไรก็ไม่ได้
ช่วยได้สิเอเลียส
งั้นก็เอามานี่เลยบักข้าวขัวเบน ถ้าหากว่าประตูแห่งสวยนี้ไม่หลุดแล้วก็กูก็จะเอาประตูแม่งไปด้วยเลยและถ้ากูหลุดไปได้กูจะอัดดากมึง
อะไรเอเลียส
กูจะทำให้ดูดากมึงพุนไปเลย
เอเลียสนายหลุดออกมาได้ยังไง
มึงควรรู้ไว้ซะว่าป๋าเลียทำได้ทุกอย่าง แล้ววันนี้มึงต้องขับรถให้กูด้วยกูจะไปทำธุระข้างนอกไปหาอะไรที่ทำให้หลุดกันเถอะ
ทำยังไงล่ะเอเลียส
ร้านค้าดิไว้คุย หยุดพามแล้วรีบไปกัน
ทำอะไรของนายอีกเอเลียสพอแล้วมันเจ็บนะเอเลียสไอ้บ้า
มึงไอ้เบน มึงต้องโดนอ๋อคืนสักหน่อยเถอะว่า มึงจำไว้เลยไอ้เบนไอ้ถ้าหำกูแข็งประตูทะลุแน่
นายสามารถเปลี่ยนอาชีพได้เลยนะเอเลียสเนี่ย เอาล่ะเอเลียสถ้านายจะไปแล้วก็มีแค่ตรงนี้แหละ เอาเฮ้ยตรงนี้แหละเอเลียส
มันจะเข้าได้เหรอ
แน่นอนเอเลียส
เออเออ โอเคก็ได้ กูว่ามันแค่ไปนิดนึงนะเบน ไม่ ข่าวตอนนี้กูมีปัญหาแล้วเว้ย
เฮ้ยอะไรล่ะ
คือประตูมันหนีบหำกู
ไหวไหมเอเลียสกล้องกูเป็นรอยเลย
ขอโทษบักหำ
เอเลียสนั่นอะไรนะมันจะช่วยได้เหรอ
น้ำยาหล่อลื่น
มันจะช่วยได้เหรอ
ช่วยได้แน่นอนบักข้าวขว
กดรหัสบัตรเครดิตของนายเลยเอเลียส ฉันว่ามันดูไม่ work เลยนะเอเลียส
อะไรนะ
มันไม่น่าจะหลุดเลยเอเลียสฉันแค่พูดตามความเป็นจริงแค่นั้น
มึงฟังกูคือไปเรียนแล้วกูทำได้ทุกอย่างเว้ยอย่าพูดมากเลยดีกว่า
เอเลียสฉันว่ามันไม่ช่วยอะไรเลยพอเถอะนะเอเลียสมันคือกาวที่แกะออกยากที่สุดเลยนะจะบอกให้
อืม
มันไม่หลุดหรอกเอเลียส
แล้วใครมันทำวะ กูจะถามว่าใคร
เอเลียสลองวิธีใหม่เถอะนะ
เอาละเบนจงพากูไปตัดผมเดี๋ยวนี้
เขาจะให้ตัดเหรอเอเลียส
ไม่ให้ตัดประตูฟาดแม่ง บาเลียดมาแล้ว ตัดผมหน่อยครับเอาทรงกระป๋อมอีกา
ว่าเขาเป็นอะไรเนอะ
ผมจะบอกว่าคุณใจเย็นๆก่อนนะครับอย่าทำร้ายพวกเราเลย
ตกลงตัดได้ไหม
บอกครับ
แล้วมึงว่ายังไงอีกกระเทย
ไม่ได้หรอกค่ะ
เพราะพวกมึงแท้ๆเลยเอาล่ะตอนนี้ กูคิดไอเดียดีๆออกแล้ว มองทำควยอะไรแหละสัตว์
งั้นงั้นก็ไปจัดกันเลย เอเลียสมึงแน่ใจแล้วใช่ไหมฮะ
นี่มันคือไอเดียของปาเลียดห้ามขัดคำสั่งเด็ดขาดบักห้าขว
เฮ้ยเอเลียสฉันว่าแบบนี้ไม่ดีแล้วมั้ง
มึงเชื่อปาเลียดหรือว่าเฮ้ย
แล้วแต่
เอาละไปบอกมันกูพร้อมแล้ว
เฮ้ยเออคือว่าฉันบอกไปตั้งนานแล้ว
คุยไม่ให้กูตั้งตัวเลย